สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกุมภ์นะคะ นี่คือดวงประจำเดือน มิถุนายนปี 2565 นะ เหมือนเดิมเช่นเคยละค่ะนะการงานก่อนนะคะในเดือนนี้ งานของคุณนั้น โดยตัวงานแล้ว มันก็ปกติดี มันปกติดีแต่ไอ้ที่ไม่ปกติคือตัวคุณนั่นแหละ นะคะ ใจร้อนห้าวห้วนมีเรื่องทะเลาะกับหัวหน้างาน ลูกพี่ตัวเองค่ะ ไปซะงั้น ห้าวเป้งเลยเดือนนี้ ใจร้อนวู่วามพูดจาโผงผาง เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องลดตรงนี้ นะคะ หันมาพูดคุยกันค่ะคุยกันดีๆปรับความเข้าใจดี ในเรื่องงานนะคะ หรือไม่ถ้าหากไม่เป็นหัวหน้างานคุณนะก็จะเป็น ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ ที่ คอยมาจ้ำจี้จ้ำไชเราเรื่องงานที่เราทำอยู่ แล้วก็ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือเงียบ ถ้าเอ่ยออกไปสักคำนึงมันมีเรื่องแน่นอนนะคะ แต่มันมีเกณฑ์ที่จะดีไหมมีค่ะ นะคะคุยกันดีๆ ใช้เหตุและผลคุยกัน นะคะเดี๋ยวก็มาคิดมากอีก นะคะ ตัวงานดีอยู่แล้ว ทุกสาขาอาชีพนะคะตัวงานดีอยู่แล้ว แต่หัวหน้าคุณมันก็เกินจริงๆนะ แบบปากนี่นะโอ้โหสุดๆจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทนทำไปเถอะนะคะมีงานก็มีเงิน งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข นะ สมัยอาจารย์ทำงานมาก่อนอะพูดแบบเนี้ย <laughs> ให้กำลังใจตัวเองแบบเนี้ยนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างในเดือนนี้การเงินของคุณโอเคมากมาจากงานที่ทำอยู่ แต่อย่าลืมนะคะไขว่คว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วย งานตรงนี้ที่โอกาสที่เข้ามาคุณนั้นคืองานที่นั่งทำอะค่ะพวกทำกับโทรศัพท์ทำกับแล็ปท็อปต่างๆไม่ว่าทำที่บ้านหรือทำที่ทำงาน นะคะ จัดหาให้ตัวเองด่วนเลย สรุปการงานการเงินของคุณ อาจารย์ให้การเงินผ่านโลดแต่การงานอยู่ที่ตัวคุณแล้วกัน ว่าคุณจะ สร้างสมดุลกับปากมนุษย์ทั้งหลาย <laughs> ที่ใช้เสียงเข้าหูคุณได้แค่ไหน นะคะมันอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนอยู่ที่บุคลิกนิสัยของแต่ละคนไปด้วยนะ อ่ะ สรุปการเงินผ่านการงาน 50-50 แล้วกันนะคะต่อไปเรื่องความรักไม่ใช่สิ เอาสุขภาพก่อนสินะ สุขภาพในเดือนนี้ของคุณนั้นก็แน่นอนละค่ะเรื่องเครียดเรื่องคิดมาก นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือการเกิดอุบัติเหตุ นะคะไม่ คือ ถ้าหากเรามีสติมากพออ่ะ มันก็ยังไม่รอด นะ ขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็โดนนะ บางทีไม่ได้ขับอะไรเลยนั่งอยู่ดีๆอ่ะเอาศอกไปชนกับ เอาศอกไปชนกับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยศอกแตกอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันนิดหน่อยอย่างนี้ก็คงจะไม่เป็นไรอ่ะถ้ามันเยอะมากก็ไม่ไหวแต่ตรงนี้โอกาสรอดมีสูงมากเจ็บนิดเดียว นะคะตรงนี้เจ็บนิดเดียวไม่มาก แต่มันจะเป็นหนักเรื่องงานของคนที่คุณหัวร้อนนะคะ ไม่ไหวแล้วกับ เธอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีปากมีเสียงสักหน่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นหนักแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวในหน้าไพ่นี้ นะคะ สรุปสุขภาพก็ให้ผ่านก็แล้วกันนะคะ <laughs> อ่ะต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์พบเจอคู่ด้วยซ้ำไป แน่นอนอยู่กับบ้านไม่เจอ แต่อย่ามองคนที่ไกลไปนะคะ ให้มอง แถวแถวหอพักข้างๆแถวแถวบ้านพักข้างๆแถวแถวออฟฟิศข้างๆนะคนที่ทำงานใกล้ๆกันคนละ แผนก คนละตึกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้น นะคะแต่ตรงนี้ต้องมีงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จะพบเจอ คือพูดคุยกันนะคะและถูกคอ แล้วแต่ว่าคุณจะเปิดใจหรือไม่ นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้คุณมีเรื่องทะเลาะกันแล้วค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่กันคนละมุม นะคะลูกก็ดื้อ นะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน นะคะ อ่อนข้อลงมาบ้าง นะคะอ่อนข้อลงมาบ้าง แล้วก็พูดคุยกันดีๆเอาเรื่องลูกที่ลูกดื้อมานำก็ได้ นะคะแล้วก็จะคืนดีกันเองนะคะตรงนี้ยังไม่คืนนะคะตรงนี้ก็ยังไม่คืนแต่ตรงเนี้ยคืนละ นะคืนดีกันละโอกาสคืนดีมีสูงมาก นะคะเอาเรื่องลูก นำค่ะเด็กดื้อเด็กซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามานำตรงนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆคืนดีกัน สำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะ ต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะ ให้คำแนะนำคุณในเดือนนี้ ติติงคุณในเดือนนี้นั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่บอกไปแล้ว คือเรื่องของการทำงานทั้งหมด ถ้าหากยังห้าวเป้งแล้วก็ ทนไม่ได้อะ มันก็มีเรื่องแน่นอนอะ มีเรื่องแน่นอนค่ะ นะ แล้วก็ ไม่อยากให้คนเป็นอย่างนั้น คือมาจับเข่าคุยกันดีกว่าอะไรแฟร์ๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไป ตะคอกใส่กัน นะคะ ใช้เสียงสูงดังใส่กันอะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่เป็นมืออาชีพ นะคะ เราทำงานตรงนี้เราก็ ควรจะเป็นมืออาชีพให้มาก ในเรื่องงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ นะ ตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้ ยังไงก็โดน ไม่มากก็น้อย แต่ตรงนี้น้อยนะคะ ตรงนี้น้อยนะ น้อยไม่เยอะ แต่ต้องมีเรื่องอะค่ะ ให้ของเหลวสีแดงออก จากร่างกายนะคะ <laughs> ก็เดือนนี้คุณก็ผ่านได้ค่ะ ทุกอย่างคือ ถ้าคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะก็ถือว่าจิ๊บจิ๊บ แต่ถ้าคนที่เขากำลังเริ่มต้นชีวิตตัวเอง เรียนจบทำงานใหม่ กำลังแต่งงาน กำลังเลี้ยงลูก อย่างเงี้ยมันก็หนักหน่อยนะ มันก็หนักนิดนึง แต่ก็ผ่านไปได้ ไม่ยากเย็นอะไร เพราะว่าการเงินมันดีนะคะ เศรษฐกิจดีปุ๊บก็ โอเคเลย ไม่มีปัญหามากมายอะไร เพราะเคลียร์ได้นะคะ เนาะ หมดเกาะหมดแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่า ตามหน้าไพ่นี้ไม่ค่อย มีเรื่องถึงขั้นแบบปรี๊ดสุด ต่ำสุดไม่มี นะคะ เกือบจะสูง เกือบจะสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ไม่ถึงขั้น แตกหักอะไรสักอย่างนะไม่มี นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ